มึงทำอะไรไอ้จูงทำอะไร มึงเล่นเล่นคีย์บอร์ดดิไอ้สัตว์
ไอ้ด่านนี้ด่านคลาสสิกเลยอันเนี้ย
ใช่หรอ
โอ้
ใช่ด่านคลาสสิกด่านเนี้ยเฮ้ยด่านนี้มีสามชั้นนะมีชั้นบนแล้วก็ชั้นใต้ดิน
ไม่เห็น
ผีชื่อโจ๊ตไฟ เอมเมเอมเมด
ไปฉายไปแล้วใช่ไหม
พี่ถือพี่ถือเอไม่ไปได้ไหมเอ๊ะจูนก็ได้อะอยู่หน้าอยู่หน้า
ล่าทุกคน
อ่ะเอีย
อยู่หน้าคอม
จูนถือ เดี๋ยวนี่เป็นช่างกล้องกับวิดีโอถือไป
อุณหภูมิก็สำคัญนะจูนถืออะไรบ้างอะ
กูถือสมุด
อ่าเดี๋ยวพี่ถืออุณหภูมิไหม
นี่มันอะไรวะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวอ๋อ
<laughs>
<laughs> object ผิดพลาดเหรอ
แปลว่าผีเฮี้ยนสินะ
เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยผีมาเปิดประตูเล่นเหมือนรอบนั้น
โอ้แล้วห้องแล้วตรงมุมเนี้ยมุมเนี้ยผมตายบ่อยมากเลยพี่มุมเนี้ย
อ่า ใช่ ถ้าเปิดไฟฉายอะไรวะโอ้ห้องนี้เปิดต้อนรับเลยว่ะ
เย้
ห้องไฟด้วย
เปิดล็อกเกอร์รอ
เสียงอะไร
กูหายใจ
ใครเหนื่อย ใครเหนื่อยวะ
เฮ้ยเปียโน อี เอ็ม เอฟ เป็นไงจูน
ปกติ
อุณหภูมิปกติมากอะห้องน้ำมีใครไปเช็คอู้
โอ้โห
เล้งอันเบลเลอร์เลย
เราควรจะไปกันไหม
ต้มเล้งเหรอ
ไหน
เล้งอันเบลเลอร์เลย
ต้มเล้งไหนต้มเล้ง
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเล้งอะ
<coughs>
เอ่อเอ้ยทำไมทางนี้มันหกวะ
ไม่น่ามาผมได้มากับผมได้
ทางกันก่อน อ่ะลงได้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 เดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
เฮ้ย
เอ้ยห้องครัวย้ายมานี่แล้วเหรอ สวย
เจ้าของบ้านสวยจัง
ห้องครัว
หรือห้องใต้ดินเนี่ยหรือห้องใต้ดิน
ชั้นบน
ชั้นบนมีชั้นบนมีอีดอจูน
ชั้นบนกับห้องใต้ดิน
ห้องใต้ดินอ่ะ
ไปไปใต้ดินก่อนใต้ดินก่อนใต้ดินก่อนมันน่าไปกว่า
มันน่ากลัวมากมาก
ใต้ดินน่ากลัวกว่านะ
เฮ้ย
โอ้ไม่น่ากลัวละ
โอ้โห
ไม่มีที่หลบด้วย
เฮ้ยเขาไปเขาไปเที่ยวเหรอ
หาทุกซอกเผื่อเจอไอ้ไพ่ฮูดู
ผมว่าชั้นบนแล้วแหละ
ไม่มีอุณหภูมิปกติอ่ะ
ชั้นบนแล้วนะงั้น
อืมน่าจะชั้นบน
เอ้ย
freezing ปะ
เล่นน้ำเล่นน้ำผีเล่นน้ำผีเล่นน้ำข้างบนข้างบนเล่นน้ำ
เมื่อกี้ freezing ปะ
ไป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 ผีเล่นน้ำผีเล่นน้ำ
ห้องไหนห้องไหนห้องขวาปะ
ซ้าย
ไอ้ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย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 
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยถ่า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 ย
อุ้ย นี่ไงถ่ายแม่งเลย
สวยเต็มหน้า
ไอ้อะไรอยู่ง้า
ห้องน้ำอ่ะห้องน้
ห้องน้ำห้องน้ำโอ้โหแม่งเปิดรอเลย <laughs> ตอนรับ
Fingerprint เอ้ยเจอ fingerprint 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 เมื่อกี้เมื่อกี้ freezing ด้วย freezing ด้วย
ลบลบลบ
เสียงอะไรใครห้าอะไรอะ
ำนั่นน่ะสิ
เอ้ย
freezing กับเอ่อ fingerprint
ใครมันเอาไฟฉายส่องวะกูกูจะถ่ายรูป
finger freezing กับ fingerprint นะ
ฟิชชิ่งใช่
อ่า freezing freezing
Spirit box หรือ spirit box อะ เท่าไหร่
อี เอ็ม เอส สองสองสอง
Where are you Where are you
ไม่คุย
Show yourself
ไม่เอา <laughs> ไม่เอา
ทำไม
มึงก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมจูน Where are you
มันไม่มีอะไรหรอก Show yourself ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็ขึ้นเตียงมา
อ่าเดี๋ยวพี่เอาเทียนไปก่อนนะเดี๋ยว
Where are you?
เดี๋ยวนี้เอาเทียนไปนะเพราะว่า
Where are you?
กลัวเป็นฮันตัวเอ้ย กล้องอยู่
Where are you?
ไอ้ทางเข้านะ
ไอจูนไม่เอา มึงจะพูดอะไรพ่อมึงอะ
เอ้ยผีมันปิดประตู
ไอจูโดน เรียบร้อย จะพูดหาพ่อมึงอะจะพูดหาพ่อมึงอะ
อ้าว
ไอจูน
ยังไงเนี่ย
มาพูดว่า show yourself แล้วไปโดนอะไรไง
เฮ้ยดูแขนกูดิ
อะไร
มึงมาดูแขนกู
กูขึ้นไปแต่กู
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้มันวิ่งเร็วไหมเมื่อกี้วิ่งเร็วไหม
ไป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 
โรยติมึงขึ้นมาดูแขนกู
อ้าวมันปิดประตูล็อกอีกแล้ว
เอ้า
มันล่าเหรอ
กูกำลังถือเทียนเลยมันล่าอยู่
มันขึ้นไปด้านบนแล้ว มันกำลังลงไป
โอเค
เอาง่ายๆกูกำลังถือเทียนอยู่
มันลงมาแล้ว
เอ้ยเจมส์สติมึงลด
มันเดินไปทางซ้าย มันเดินไปห้องใต้ดิน
เจมส์สติมึง
ผม ผมรู้ผมรู้ผมรู้
เหลือยี่สิบ
ผมรู้ผมรู้ผมรู้
อยู่ห้องใต้ดิน
ผมกำลังซ่อนอยู่
หายแล้วหายแล้ว
พี่หมูพี่หมูเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยเร็ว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 
ไอ้เหี้ยกูกำลังเก็บของเลย
พี่หมูพี่หมู
กำลังไป ไอ้เหี้ยกูถือเทียนโง่ๆอยู่อัน
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่อยู่
นึงอะ
กูจะบอกทำไมมันเป็นผีมึง
เปิดแล้ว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 
มันเปิดได้ไง
โอเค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 ไอ้จูมึงไม่น่าพูดเลยอ่ะ มึงจะพูดทำไม
อ่า ผีเมื่อกี้มันโผล่มาค่าสติเราลดเยอะมากเลยนะ
ไอ้จู มึงเคยตุยไหมเออมึงตุยแล้ว
เมื่อกี้เราเปิดไฟเยอะปะเมื่อกี้เราเปิดไฟเยอะไหม
เยอะอยู่
ไม่
เยอะอยู่ห้องโถงอะเต็มเลย
ฮันตุฮันตุมันจะช้าต่อเมื่อมีไฟอะ
เราไปดูว่าเขียนหนังสือหรือเปล่าไหม
ไป
เดี๋ยวกูไปดูให้
มันมืดมากเลยมึงจะเห็นได้ไง
เฮ้ยเจมส์ พาพี่ไปจุดเทียนก่อน
โอเค
กูกลัวเป็นฮันตุ
เรายังเปิดไฟได้อยู่โอเค
ไอ้เชี่ยจินเปล่าวะ
ไม่เขียนหนังสือ
จินเปล่าวะ
แต่มึงมาดูศพกูก่อน
<coughs> พี่พาขึ้นไปข้างบนเลย
ก็กำลังไปเนี่ยพาไป จะเปิดไฟเยอะอาจจะเป็นจินเว้ย
แต่มันปิดไฟเลยพี่ตอนที่มันล่ามันปิดไฟหมดเลยนะ
จินเรา ไม่จินมันมันมันจะล่า
อะไรตกอ่ะ รูปภาพ ไหนศพมึง
อยู่ไหนวะ
ไหนศพมึง
เอ้ยมันเป่าเทียนแล้วนะ
กูโดนฝังตั้งแต่กำแพง
ลองเล่นไฟนะ ไป เจมพยายามอย่าเปิดไฟข้างบน
โอเคพี่ผมเปิดไปแล้วอะ
เพราะว่าเราเปิดเปิดแล้วมันจะ alert ไวขึ้น
งั้นก็ปิดไฟข้างล่างซะ
พี่เดาว่าเป็นจินนะ แต่เมื่อกี้มันดับเทียนพี่อะ
<coughs> หมายความว่าไง
ไม่รู้อ่ะมันมันอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างฮันตุกับจินอะ
ทำไมจีนมันทำอะไรได้บ้างอะ
จินก็คือถ้าเราเปิดไฟเยอะๆอ่ะผีมันจะเอกเอฮัน มันจะทำให้มันฮันเร็วขึ้นอ่ะ มันเป็นผีเจ้าที่อ่ะ
อีกตัวหนึ่งอะ
ฮันฮันตุคือผีที่กลัวไฟเทียน
ตอนนั้นเราเปิดไฟเยอะป่ะจูน
เยอะดิเปิดตลอดทางเลยข้างล่างข้างล่างเปิดสองดวงข้างบนขึ้นไปเปิดอีก
ไม่นะ
จินก็ต้องดูไอ้นั่นด้วยพี่ อี เอฟ อะ
อี เอ็ม เอส ขึ้นเยอะป่ะล่ะ
ไม่จูนเท่าไหร่ ไม่รู้
สอง
สองเอง
ล่าสุด
เจมส์ ซัดยาเพิ่ม
ไอจูนบอกกินอับสายแล้วไม่ก็เดินผ่านจูนเลยอะ
ที่คิดว่าตัดสายเลยสายเลย
ตายเลยว่าจูน
ไอ้ที่เอาเทียนมาไม่ใช่อะไรกันฮันตุด้วยแหละ
กันในจูนด้วยได้ไหมอะ
เพราะว่าตรงไหนที่เทียนมันติดอะฮันตุมันจะเดินช้าลง
อันนี้คือจะหายนะพี่
เมื่อกี้เราจุดเทียนมันไม่ฮันเลยนะเข้าไปอะ
มันกำลังเปิดประตู
ตรงไหน
ไม่รู้
เอาข้างบนเหรอ
ไปดูอีกรอบหนึ่งไหมว่าเอ๊ะจูนสมุดสมุดเขียนปะสรุป
ไม่เขียนไม่เขียน
ไม่เขียน
อาจจะตัดไปก็ได้นะ
ไฟด้านบนเปิดโอ้ my god ดูศพกู
ฮะไฟข้างบนเปิดเหรอ
ใช่ไฟด้านบนห้องผมอะที่ผมตาย
กูว่าจินแล้วล่ะ เจมส์กูว่าจินแล้วล่ะ
จินเหรอ งั้นผมตอบจินด้วย
ทั้งไฟทั้งไฟทั้งฝักบัวก็เปิด
ฮัน
งั้นผมตอบจินด้วยนะ
อาจิน
พี่ว่าจินแล้วล่ะไอ้เคียนิสัยมันใช่เลย
งั้นเรากลับเถอะผมว่าจินถ้าพี่ตอบแล้วผมก็ว่าจิน
อาจิน
พี่เลยรีบกลับมาเอาเทียนก่อนเลยไอ้เหี้ยแปลกๆแล้ว
งั้นงั้นผมปิดนะ
ปิดเลยปิดเลย ผลกดแม่งเป็นฮันตุขึ้นมาฮาเลย ถ้าเป็นฮันตุอะ
พันตู้
ท่าน ไอ้